สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เปิดประเดิม อี พี แรกของรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการที่บรรดาบราเดอร์สามเณรใหญ่ชั้นเทววิทยา แห่งสามเณรลาลัยแสงธรรม หรือบ้านเณรใหญ่แสงธรรม จะเวียนกันมาแบ่งปันข้อคิดจากพระวาจาวันอาทิตย์แต่ละสัปดาห์ เพื่อบำรุงศรัทธาและเสริมสร้างความเชื่อแก่พี่น้องที่รักทุกท่าน ผลิตรายการโดยชมรมประชาสัมพันธ์บ้านเณรใหญ่แสงธรรมครับ วันอาทิตย์คิดถึงพระสัปดาห์นี้ พระศาสนจักรคาทอลิกได้เชิญชวนเราให้ร่วมกันสมโภชท่านนักบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก สองเสาหลักแห่งพระศาสนจักรยุคแรกเริ่ม อัครธรรมทูตผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีคุณูปการทำให้หมู่คณะของผู้มีความเชื่อในองค์พระคริสตเจ้านี้ ได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้น และดำรงอยู่อย่างมั่นคงจวบจนปัจจุบันครับ ท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร คือพระดำรัสของพระเยซูเจ้าที่ตรัสถามบรรดาศิษย์ในพระวรสารธนบุญมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อ สิบสาม ถึง สิบเก้า ที่พระศาสนจักรได้เชิญชวนเราให้ร่วมกันไตร่ตรองในวันนี้ครับ พระองค์ทรงเริ่มจากการถามถึงคำตอบของคนไกลตัว ว่าคนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร ซึ่งคำตอบที่ได้รับก็มีทั้งยอห์นผู้ทำพิธีล้างบ้าง ประกาศกเอลียาบ้าง ประกาศกเยเรมีบ้าง หรือแม้กระทั่งประกาศกองค์ใดองค์หนึ่งที่กลับมาเกิดใหม่ ดูเหมือนว่าประชาชนต่างก็ยกย่องพระองค์ว่าจะต้องเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์แห่งความรอดท่านใดท่านหนึ่งแน่ๆ แต่ถึงอย่างไรนั่นก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพระองค์อยู่ดี พระองค์จึงย้อนกลับมาถามบรรดาศิษย์ในฐานะที่พวกท่านใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์กว่า สาม ปี ว่าพวกท่านล่ะคิดว่าพระองค์เป็นใคร ซึ่งคำตอบที่ได้รับจากท่านนักบุญเปโตร นั่นก็เป็นตัวตนที่แท้จริงของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้ พระองค์คือพระคริสตเจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต คำตอบนี้เองที่ถือได้ว่าเป็นการยืนยันความเชื่อของท่าน ซึ่งเป็นความเชื่อที่พระบิดาของพระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยให้ท่านได้รู้ และด้วยคำตอบนี้เองครับที่พระเยซูเจ้าทรงตัดสินพระทัยแต่งตั้งท่านให้เป็นผู้นำของพระศาสนจักร พระศาสนจักรที่องค์พระเยซูเจ้าเองเป็นผู้สถาปนาขึ้น และไม่มีอำนาจใดทั้งที่แลเห็นได้และแลเห็นไม่ได้ จะสามารถเอาชนะพระศาสนจักรนี้ให้ล้มลง ซึ่งผ่านมากว่า สองพัน ปีก็ได้รับการพิสูจน์แล้วครับว่าเป็นความจริงอย่างยิ่ง
ทรงสร้างจงรื่นเริงสราญและเปรมปรี เชิญสรรเสริญ
ไม่เพียงคำพูดเท่านั้นที่พิสูจน์ความเชื่อของท่านนักบุญเปโตร แต่ท่านก็ได้ออกไปเทศสอนผู้คนด้วยความร้อนรนและกล้าหาญเด็ดเดี่ยว หลังจากที่รับพระจิตเจ้าในวันเปนเตกอสเต แม้หลายครั้งท่านจะอ่อนแอและก็ท้อถอยตามธรรมชาติมนุษย์ แต่ทุกครั้งท่านก็สามารถตั้งสติและเดินหน้าต่อไปในหนทางของการเป็นคริสตชนคนของพระคริสต์ จนกระทั่งพลีชีวิตเป็นมรณสักขีที่กรุงโรม เพื่อยืนยันความเชื่อในองค์พระอาจารย์เจ้าของท่าน ขณะที่ท่านนักบุญเปาโลเองจากผู้ข่มเหงคริสตชนระดับแนวหน้า แต่เมื่อพระคริสตเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ท่าน ท่านก็ได้กลับกลายมาเป็นหัวหอกคนสำคัญในการประกาศข่าวดีแก่คนต่างชาติต่างภาษา จนเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบคริสตชน ในฐานะที่จะต้องออกไปเป็นธรรมทูต บอกเล่าข่าวดีเรื่องพระเยซูเจ้าให้แก่เพื่อนพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระองค์ อุทิศตนด้วยความรักเพื่อเป็นทุกสิ่งสำหรับทุกคน แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก สถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใดก็ตาม ทั้งท่านนักบุญเปโตรและเปาโลเมื่อได้รู้จักกับองค์พระเยซูเจ้า ได้พบพระองค์ได้ใช้ชีวิตติดตามพระองค์ ท่านก็ได้ละทิ้งชีวิตเก่าในอดีตที่เคยผิดพลาด มาสวมชีวิตใหม่ในพระองค์ที่มีพระองค์ประทับอยู่ พี่น้องที่รักครับ เราแต่ละคนเองต่างก็เคยได้เรียนรู้เรื่องราวของพระเยซูเจ้า ทั้งการเรียนคำสอน การรับฟังพระวาจาในพิธีบูชาขอบพระคุณ การอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัว หรือว่าการรับฟังข้อคิดจากประสบการณ์ของคุณพ่อหรือเพื่อนพี่น้องในโอกาสต่างๆ แต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือการได้พบและรู้จักพระเยซูเจ้าเป็นการส่วนตัว การมีประสบการณ์ตัวต่อตัวกับพระองค์ รวมถึงการได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ในชีวิตของเราเองครับ เพราะคงไม่เพียงพอหรือไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเราเพียงรู้เรื่องราวของพระเยซูเจ้า แต่ไม่ได้รู้จักพระองค์ด้วยตัวของเราเองครับ สำหรับผมแล้วพระองค์เป็นทั้งพระเจ้าและเพื่อนสนิทครับ ผมรู้สึกอบอุ่นและก็เป็นกันเองกับพระองค์ เพราะว่าพระองค์คือผู้เดียวที่รู้จักผมดีที่สุด ทรงอยู่ข้างๆผมตลอดเวลา และเป็นผู้เดียวจริงๆที่ผมสามารถพูดคุย ระบาย ปรับทุกข์ สารภาพ หรือแม้กระทั่งขอร้องได้ทุกเรื่องทุกที่ทุกเวลา ด้วยความจริงใจและสบายใจที่สุด และพี่น้องล่ะครับ พระเยซูเจ้าเป็นใครสำหรับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องสามารถติดตามการแบ่งปันพระวาจาวันอาทิตย์ จากบราเดอร์สามเณรใหญ่ชั้นเทววิทยาได้ ในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ ทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง Facebook และ YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรม รวมถึงพันธมิตรอีกหลากหลายช่องทางด้วยครับ